น้องเดมี่ทำหน้าทาเลนต์เหมือนพ่อแมทธิวมากต้องบอกเลยว่าเป็นข้าวครัวที่น่ารักแต่ออบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับข้าวครัวของสาวดีเดียสันรัตกับสามีหนุ่มแมทธิวดีนที่มักจะออกมาเผยความน่ารักของลูกๆอย่างน้องดีแดนและน้องเดมี่ให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอแถมน้องเดมี่ยังขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อยน่ารักไปแล้วล่ะค่ะ และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบ้านนี้ก็จะได้เห็นน้องเดมี่นั้นเป็นสาวน้อยที่น่ารักและมีพัฒนาการที่แข็งแรงสมวัยเอามากๆแถมโครงหน้ายังสวยน่ารักเหมือนกับตุ๊กตาสุดๆไม่ว่าจะเป็นคิว้วตาจมูกปากก็เพอร์เฟกต์ไปซะทุกอย่างจนทำเอาคุณตาคุณยายรวมถึงพี่ป้านะ้าอาในวงการบันเทิงต่างพากันตกหลุมรักสาวน้อยคนนี้ไปเต็มๆนอกจากนี้น้องเดมี่ยังมีผลงานโฆษณาอ e ีเวนต์รวมถึงเป็นพรีเซนเตอร์ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ เรียกได้ว่าความน่ารักของสาวน้อยก็ทําให้น้องเดมี่เป็นที่รู้จักในวงการตั้งแต่อย่างเด็กเลยล่ะค่ะและล่าสุดสาวลีเดียได้ออกมาอวดความน่ารักและแสนสนของหนูน้อยเดมี่ผูกโปสีสันสุดน่ารักทำหน้าตาสุดทเทลินให้กล้องจนคุณแม่ต้องเก็บรูปมาฝากให้แฟนๆดูๆด้วยสาวลีเดียได้ลงแคปชั่นว่าลูกพ่ออย่างแท้ทูแม้กระทั่งนิสัยแฮแทกสำเนาถูกต้อง งานนี้แฟนๆต่างเข้ามาชมความน่ารักของน้องเดมี่กันเพียบอยากเห็นน้องของแป๋วแหววจังเลยทาเล้นจังเลยน้องแป๋วแหววขนคิ้วขนตาหนูนะสวยจริงๆเลยลูกน่ารักมากๆเลยลูกแป๋วแหววตาเอ้ยคิ้วเอ้ยตรงไม่ไหว